น่าเครียดอีกแล้ว เป็นอะไรอีกคะวันเนี้ย
โอ้ยน้องมาก็ดีแล้วพี่กำลังหาข้อมูลอยู่กำลังหาซื้อของขวัญรับขวัญหลานอยู่เพื่อนพี่จะคลอดลูกอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยน้องมีแนะนำไหมพี่จะซื้ออะไรให้ให้เพื่อนพี่ดี
อืม ลืมไปได้ยังไงเนี่ย ก็ต้องนี่สิ
เฮ้ย
NATUR One Life One Care ไง
นี่มันบริษัทลูกค้าที่เราทำนำเข้าส่งออกให้เขาอยู่นี่
ก็ใช่สิคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกิ่งพาไปเยี่ยมชมโรงงานของ NATUR กัน
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคุณกัญณิชาเอกสุวรรณเจริญหรือคุณดีมค่ะ ผู้บริหารของ NATUR Corporation คุณดีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เราอยู่กับผู้บริหารของ NATUR เลยนะคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณดีมคะพอดีว่าบีมกับน้องกิ่งอะเราสองคนมีแผนที่กำลังมองหาของรับขวัญหลานอยู่
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าพอเราไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลากหลายแบรนด์เราต้องการแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานชั้นนำทีเนี้ยก็เลยอาจจะได้รับเกียรติจากทางคุณดีมแล้วอยากให้คุณดีมช่วยแนะนำวิธีการเลือกซื้อสินค้านะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของทาง NATUR ด้วย
ได้เลยค่ะจริงๆสินค้าแม่และเด็กคือกว้างมากเราแบบว่าเข้าไปอาจจะงงว่าอุ๊ยทำไม
ใช่
สินค้าหนึ่งอย่างก็คือตัวเลือกเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่
ค่ะ
เนาะแล้วเวลาที่ซื้อของให้คุณแม่คนใหม่เนี่ยจริงๆทั้งคนรับแล้วก็ทั้งคนให้เนี่ยใหม่ทั้งคู่ก็จะไม่รู้ว่าอุ๊ยซื้ออะไรดีถ้าถ้าถามดิมเลยดิมแนะนำว่าสินค้าที่มีโอกาสการใช้งานเนี่ยก็จะมีพวกขวดนมที่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะได้ใช้งานแน่ๆแต่ว่าสินค้ากลุ่มอื่นๆ
ใช่ ค่ะ
ที่อาจจะอยู่ที่วิธีการเลี้ยงคุณแม่ด้วยว่าจะได้ใช้ไหมเนี่ย อันนี้อาจจะให้คุณแม่ซื้อเอง คิดว่าอาจจะดีกว่า
อืมค่ะ
เพราะว่าบางทีเลี้ยงลูกแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเป็นขวดนมเองเนี่ยของ NATUR เราก็มีหลายรูปแบบให้เลือกซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ ก็เบื้องต้นถ้าไปเลือกซื้อขวดนมให้คุณแม่ที่เตรียมคลอดอยู่ก็แนะนำให้ดูเป็นไซส์อ่าสี่ออนหรือว่าห้าออนเพราะว่าจะเหมาะกับเด็กแรกเกิด
อ
ค่ะ
ประมาณนี้หรือว่าถ้าซื้อจุกนมก็จะเป็นไซส์
าค่ะ
S ที่ทำมาเพื่อเด็กแรกเกิด
อืม
ถ้าดูบนบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะเขียนว่าศูนย์บวกหรือว่า newborn ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็คือจะมีช่วงอายุเนี่ยระบุไว้เลย
ใช่
อย่างนี้ก็เลือกไม่ยากนะเนี่ย
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยในอ่าในขวดนมแต่ละแต่ละไซส์เนี่ยคือคือที่กิ่ง search มาเนี่ยอาจจะมีขวดนมแต่ละแต่ละประเภทแต่ละแบบเนี่ยมีรูปร่างไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อยากให้คุณดีนช่วยช่วยบอก trick หน่อยค่ะว่าอ่าอย่างขวดนมบางบางรูปทรงเนี่ยเป็นเป็นขวดธรรมดาหรือบางทรงเป็นทรงเหลี่ยมอันนี้มีผลต่อการใช้งานไหมคะ
อ๋อ ถ้าเป็นรูปทรงเลยเนี่ยหลักๆไม่ได้มีผลมากอาจจะมีแค่แบบจับถนัดมือกว่าอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่ว่าถ้าคุณแม่มือใหม่เลยเลือกขวดนมแนะนำให้ดู
อืม
สองเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคือคอกว้างหรือคอแคบ
ค่ะ
เพราะว่าขวดนมมันก็จะมีที่เป็นคอคอแคบก็คือจะเล็กหน่อยใช้กับจุกคอแคบ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คอกว้างเนี่ยข้อดีก็คือมันเทนมง่ายกว่า เวลาที่คุณแม่แบบผสมนมผงหรือว่าเทจากถุงเก็บน้ำนมมันก็จะไม่หกอะไรอย่างนี้ หลายๆคนก็จะค่อนข้างชอบคอกว้าง แต่ว่าสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่มีความกังวลว่าอุ๊ยคอกว้างแล้วจะใหญ่เกินไปไหม ก็อาจจะมีบ้างที่เริ่มจากคอแคบก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้คุณแม่เลือกซื้อก็จะเป็นเรื่องของจุกนม เพราะว่าขวดแต่ละรุ่นก็มาพร้อมจุกนมที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ
มันก็จะมีแบบความนิ่มไม่เหมือนกันรู
ค่ะ
โอ้โห
จุกไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ บาง บางรุ่นก็อาจจะเสมือนนมแม่มากกว่า
ค่ะ
บางรุ่นก็อาจจะเป็นแบบรูปทรงธรรมดาอะไรอย่างนี้
ไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
ใช่
รายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ
มี <laughs> แล้วแล้วนอกจากขวดนมเนี่ยค่ะของ
ใช่
NATUR เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมคะที่เกี่ยวกับแม่และเด็ก
โอ้เยอะมากเลยค่ะ ของ NATUR เนี่ยเด่นๆของเราแน่นอนเป็นขวดนมกับจุกนม
ค่ะ
เพราะว่าเราพัฒนาขึ้นมาเองมีทีม อาร์ ดี เนาะแล้วก็ผลิตเองด้วย แต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงลูกคุณแม่คุณลูกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อย่างเช่นเครื่องปั๊มนมแม่หรือว่าเครื่องนึ่งขวดนมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อุปกรณ์ที่สนับสนุนเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็มีอย่างเช่นถุงเก็บน้ำนม
ค่ะ
อื
อันนี้เราก็มี
ค่ะ
ม
ผลิตเองด้วยนะคะ แล้วก็ accessory อื่นๆ อย่างเช่นพวกชุดภาชนะต่างๆ กรรไกรตัดเล็บที่ดูดน้ำมูกอะไรเงี้ยเราก็มีเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามาที่แบรนด์ NATUR ก็เชื่อว่าน่าจะแบบสามารถเลือกซื้อได้ครึ่งหนึ่งและของสิ่งที่คุณแม่คนหนึ่งต้องการ
อืม ค่ะ
อย่างขวดนมตัวนี้นะคะก็จะเป็นขวดนมรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งพัฒนาแล้วก็ปล่อยสู่ตลาดไปเมื่อประมาณสักปลายปีที่ผ่านมานี้เองใช่
ค่ะ ค่ะ
เป็นนวัตกรรมล่าสุดที่ทาง อาร์ แอนด์ ดี NATUR เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองเลย
อืมแล้วตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกับขวดนมทั่วไปยังไงคะคุณดิม
ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะชื่อรุ่นว่า NATUR Infinite นะคะ จุดขายหลักๆเลยที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยคือนี่เป็นจุกนมที่มีแค่ไซส์เดียว
อืม
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ตอนแนะนำสินค้าจะบอกว่าจุกนมจริงๆมันมีไซส์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ทางทีม
ค่ะ
อาร์ แอนด์ ดี ของ NATUR อะไปเจอว่าเอ้ยจริงๆเรื่องไซส์เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน pain point ที่คุณแม่ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ไซส์ไหน
ใช
อ่าค่ะ
จะต้องเปลี่ยนไซส์ตอ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆเหมือนเต้านมคุณแม่ก็ไม่ได้มีไซส์ แต่ว่าน้องก็ดูดได้ไปจนโตเลยอะไรอย่างงี้
อืม อืมค่ะใช่
เราก็เลยเก็บอันเนี้ยเข้ามาเป็นโจทย์ในการพัฒนาว่าเออแล้วจุกนมที่มันเป็นประกอบกับขวดนมอ่ะ มันจะเหมือนเต้านมคุณแม่แบบนั้นได้ยังไง
ค่ะ
ให้มันแบบมีไซส์เดียว แต่ว่าน้องอ่ะสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนเลิกขวดนมเลย
โอ
ใช่
้
เนี่ยก็จะมีความแบบนิ่มมากเป็นพิเศษ นิ่มกว่าทุกรุ่นที่เราเคยมีเลย
โอเคใช่นิ่ม
ใช่ ส่วนอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นขวดสีชานะคะ จะไม่เหมือนกับขวดที่มันเป็นสีใสตรงที่
อืมค่ะ
วัสดุตัวนี้เป็น พี อี เอส จะทนความร้อนสูงกว่า
ค่ะ
ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งนานกว่าขวดใสทั่วไปประมาณแบบเท่าถึงสองเท่าเลย
อืม อ๋อก็คือถ้าเป็นขวดใสเนี่ยก็คือระยะเวลาในการใช้งานก็อาจจะ
ใช่ สั้นหน่อยประมาณ หก เดือนถึง หนึ่งปีอยู่ที่การใช้งาน
อืม แต่ถ้าเป็นสีชาก็คือจะมีอายุใช้งานได้นานมากกว่า
อืม
ใช่ หนึ่งถึงสอง ปีเลย
แล้วชอบตรงตรงที่คุณดีมแจ้งว่าตัววัสดุเนี้ยสามารถทนความร้อนได้เพราะรู้สึกว่าอุ่นใจปลอดภัยเห็นแบบว่าเห็นคุณแม่ที่เขาจะชอบแบบเอาไปแบบเอ่ออะไรนะทำความสะอาดไป
แต่มันนึ่งต้ม
อ่า
ลวกไปลวกนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าต้มขวดนมตรงเนี้ยถือว่าแบบโอเค
ใช่
อืม
เลยอ่ะ
ใช่
ปลอดภัยแน่นอน
ก็คือซื้อได้ตั้งแต่ขวดนมถุงเก็บน้ำนมแล้วก็เครื่อง
เครื่องนึ่งเครื่องปั๊มมีหมด
โอ้โห
ไม่หมดเลย
เลย
ครบถ้วนเลยนะคะ
ใช่
ทีนี้คุณดีมพูดขนาดนี้แล้วอยากทราบประวัติความเป็นมาบ้างแล้วน้องกิ่ง
ใช่เพราะว่าเห็นคุณดิมเนี่ยบอกว่ามีทีม เอ็น ดี ที่คิดค้น
ใช่เป็น
ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นทีม อาร์ ดี
อ๋อทีมอาร์
ใช
เล่นมุกอีก่แล้วเราอะ
ดีอ๋อเล่นมุก <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณดิมช่วยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของ NATUR นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ จริงๆบริษัท NATUR เริ่มต้นมาสักประมาณปีนี้ครบรอบ หกสิบ ปีแล้ว แต่ว่าเราเริ่มต้นจากเป็นโรงงานรับจ้างผลิตกลุ่มพลาสติกก่อน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นอากงอาม่าของดีมเลย
อ๋อก็คือ
ใช่
แรกเลยเนี่ยไม่ได้ผลิตตัวขวดนมแต่เป็นรับผลิตตัวพลาสติก
ใช่ แล้วก็จะแบบรับผลิตแบบเยอะไปหมดเลย อันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอรุ่นคุณพ่อเราเริ่มมีเรียกว่า เอ่อมีความรู้ในการผลิตเทคนิคต่างๆนวัตกรรมการผลิตเพิ่มขึ้นแล้วคุณพ่อก็เหมือนกับว่าชื่นชอบเรื่องกับการพัฒนากระบวนการอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยสามารถผลิตขวดนมรุ่นที่เหมือนยังไม่มีใครในประเทศไทยสามารถผลิตได้
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมอยู่ๆถึงเข้ามาโฟกัสในกลุ่มที่เป็นขวดนม
ค่ะ
ใช่
อืมค่ะ
พอถึงจุดนั้นก็เลยเหมือนเริ่มมาโฟกัสว่าเออเรา เรามีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะ เราพัฒนาการผลิตการอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้เนี่ย เลยต่อยอดออกมาเป็นแบรนด์ NATUR ขึ้นมา เพราะว่าเราก็อยากจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแม่และลูก
อืม
แม่และเด็กดีๆให้คนไทยได้ใช้ในราคาที่มันย่อมเยาวกว่าประมาณนี้
อ่าค่ะ อืม
อันนี้คือเป็นแบรนด์คนไทย
ใช
เลยร้อ่ยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะเพราะว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วอะถ้าเรา search ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปอะไรเงี้ยแบรนด์ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแบบว่าทั้งในและต่างประเทศต่อให้บิมเห็น NATUR นะตอนนี้บิมก็ไม่ทราบนะว่าเป็นของคนไทย
ใช่ค่ะเพราะว่าลองลองเข้าดูที่เว็บไซต์ของ NATUR เนี่ยดูมีทั้งมาตรฐานสากลอะไรต่างๆก็เลยแอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นแบรนด์ต่างชาติหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วเป็นแบรนด์ไทยแท้
ใช่
ใช่ไทยแท
ภูมิใจมากเลย้ค่ะยังไงอยากให้คนไทยแบบ
ค่ะ
support กันเองเนาะ
ถูก <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยอ่าสินค้าของแบรนด์ NATUR เนี่ยค่ะมีจัดวางจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ตามร้าน Baby Shop ทั่วประเทศก็มีวางจำหน่ายเหมือนกัน แล้วก็สำหรับคุณแม่ที่ไม่สะดวกออกข้างนอก เราก็มีช่องทางออนไลน์ให้เลือกซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
อื สะดวกนะ
สะดวกมาก
ใช่ค่ะงั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขอให้คุณทางคุณดีมเนี่ยช่วยพาไปดูโรงงานแล้วก็ขั้นตอนการผลิต
ได้เลยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผลิตกันค่ะ
ค่ะไปค่ะ
ก่อนเข้าพื้นที่อาคารผลิตนะคะ เราก็จะมีข้อปฏิบัติว่าพนักงานที่เข้ามาเนี่ยจะต้องทำตาม step ตามนี้เลย ไม่ว่าจะแบบถอดรองเท้าเปลี่ยนเป็นรองเท้าเฉพาะ ต้องใส่แมสคลุมผมตามที่กำหนดอะไรอย่างนี้ล้างมือ ถูสบู่เป่ามือให้แห้งก่อนเข้าพื้นที่เนาะแล้วก็มีแอลกอฮอล์มีการใช้ลูกกลิ้งเนี่ยเก็บเศษฝุ่นหรือว่าอาจจะเป็นขนสัตว์หรือแม้แต่ผมที่ร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเก็บให้หมดเลยเพราะว่าถ้าเข้าเป็นลายผลิตปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่
อ่า ค่ะ
clean มากเราจะไม่ให้มีแบบเศษฝุ่นเศษผมอะไรเงี้ยตกลงไปอยู่ในชิ้นงานผลิตภัณฑ์
ก็ต้องขอขอบคุณคุณดีมากเลยนะคะที่พาเราสองคนเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตในในโรงงานมา
ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากให้คุณดิมเนี่ยช่วยอัปเดตช่องทางการติดตามของ NATUR ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับคนที่สนใจสินค้า NATUR นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะ search ที่ Facebook Nature Thailand หรือ Instagram nature dot thailand ก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมีรายการใหม่ชื่อว่า Mother มาทอ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์จาก NATUR ที่เราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของคุณแม่เนาะที่แบบ
ค่ะ
ผ่านการเลี้ยงลูกมาในหลากหลายรูปแบบว่ามีข้อคิดหรือว่ามีอะไรที่จะมาแนะนำคนที่กำลังมีปัญหาหรือว่าอยากได้ที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้
อืมดีเลยก็คือสำหรับคุณแม่มือใหม่เลยเข้ามาชมเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ทริคการเลี้ยงลูกไปด้วย
ใช่ ใช่ สำหรับรายการ Mother มาทอก็ search YouTube ได้เลยค่ะ สามารถติดตามได้ค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็ อ่าถ้าสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยกำลังสนใจผลิตภัณฑ์หรือว่ารอชมตัว Product สินค้าใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยก็ต้องอย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมทางเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจที่ทางคุณดีมแจ้งไว้นะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณดีมเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้โอกาสเราทั้งสองคนนะคะได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของ NATUR Corporation แล้วก็แถมยังได้ความรู้แล้วก็ทริคการเลี้ยงลูกไว้สำหรับเตรียมตัวอีกด้วยค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ก็ยินดีมากๆเลยยังไงก็ขอบคุณทาง v-serve แล้วก็ขอบคุณคุณกิ่งคุณดีมด้วย
ค่ะ
ยินดีค่ะ
นะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันยังไงก็ฝากแบรนด์ NATUR ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี หน้านะคะ เราสองคนจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริษัทไหนอีก ติดตามพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ